สวัสดีครับพี่น้อง
มาแม่เอาของให้
ฮ้อนคักอุ้ยเอาคักพี่น้อง สุดยอดเลยครับความฮ้อนแจ่วกุ้งพี่น้องป่นกุ้งป่นกุ้ง กุ้งนาเฮาแล้วก็ต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนพี่น้องเมืองผักกินกับยอดผักใบกอกนี่อุ้ยสุดยอดครับมาแซ่บๆนำกันครับ
มา มานั่งนำแม่พี่แหม่ ลูก ลูกจ๋า สวัสดีเด้อจ้า พี่น้องจ๋า มากินข้าวนำแพ้จ้า แพ้ไปหาหมอ
สวัสดีนะครับพี่น้องมากินข้าวนำกัน
หมอ หมอบ่อยู่ หมอบ่ทันได้มา
ก็บ่โทรไปก่อน
แม่
จ้า
ป่นป่นกุ้งพี่น้อง
พระสอนพระ สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมง
กินข้าวเช้า
อืมข้าวเช้าอืมครับ
มันว่ามันสมๆแล้วขึ้นมา
อืมสมสมฝาดฝาด
เออแม่นบ่
แซ่บ
กินกันละอับ
อืมอืมยังไงฮ้อน
อย่าดึงอย่าดึงลูก
มันสิตกดอกอืมอันนี้ใบนี้กินบ่ได้อืม
อามา
อืม
เอ
อืม
เอา
ฮะป่นกุ้งใส่บักกอกนี่แซ่บขนาด
อืม
อืม
มื้อเช้านี้ผัก
อืม
อันนี้แพ้ซื้อมายังสดๆอยู่พี่น้อง มันร้อนส่ำใดพี่น้องว่าเหี่ยวแล้ว
อืมอืม
อืมบ่ได้บ่ได้บ่ได้
มันสิตก
มา
อืมปลาดีหลาฮ้อน
มา
อีหลาฮ้อนนั่งกินข้าวเหนียวเด้ออือ
ไป
ตายเลย
หัว หัวโคกอันนี้โอ้ยตาย
หัวโขก
เนี่ยเอ้ยรู้จักเบิดคนหลายหลายไปตลาดนัด
ปลาดไข่ไข่กุ้งนะตัวน้อยๆไข่ใหญ่ครับพี่น้องอืมอืมไข่กุ้ง นี่นี่มุดใต้โต๊ะ มีมดบ่ล่ะลูกสดต้มไก่ใส่ใบใบมะขามอ่อน อืม เหี่ยปาก
บ่สมนะพ่อนะ
กินน้ำปะ
เอา
นี่
โอมา
น้องกอก
อัวมา
ลงมา
เออ
เออ มามา
ไปเอาโป่งไปเอาโป่ง
โท
น้ำโป่งไปเอา เอาเด้อ
พี่หลาคือบ่ไปเรียนน้ำเอี้ยเอี้ยเรียนอยู่เถียงนาน่ะ เอี้ยเรียนเฮียนน้อย
อืม อุ้ยอุ้ย ฮะกินของกันแซ่บๆพี่น้อง กินแล้วก็จะได้ไปหาหมออีกเพราะว่า ขอโทษไปก่อน ไปก็ขอเบอร์โทรมา นำ
อิหยังลูก
เบอร์โทรหมอน่ะ
ขอมาพร้อมติ
อืม ถ้าพี่น้องสงสัยก็เอาเบอร์โทรให้หมอเลย ว่า เขียวแพ้ว่าเป็นจั่งใดวะน่ะให้เพิ่นโทรถามหมอเอง แม่นบ่ อืม
ลูกข่อย แซ่บเว้ย
เอ้าโยนกวดน้ำเหรอ กินข้าวเช้า อ๋อ
พ่อมึงเลยบ่หิวแม่นบ่
อืม มันเลยเวลาแล้ว
เราถ่าเพื่อแม่พี่น้อง
ทานจ้ะ ไม่หายเหรอจะหน่อยแล้ว พอจะบ่ทันหมอบ่ซั่น อ๋อไปกับไปถึงตัวปะ พอไปแล้วหมอบ่มา น้ำ น้ำอยู่นี่ไงลูก
เพิ่นสิไปตักน้ำหม้องที่ลุงใดเอาแซ่บ
อืม no no ไล่เป็ดดิเนี่ยเนี่ยไล่เป็ดดิน่ะเป็ดเป็ด เอา ไปตักก็ไปตักไปตักไป ไปตักเลย ไป นั่นน่ะเอาไปตักเลย เดี๋ยวพ่อให้เอาได้ไหม
อืม พี่น้องเอ้ย
ไปตักเลยนะ
ต้มไก่แนวนี้แล้วมันแซ่บ ใส่ใบบักขามอ่อนเสียแต่หน่อยใบบักขามมันหน่อยโพด มันส้มพออ้อยม้อยอะ แซ่บ จ่มให้ผัวอย่างดี เพราะว่าเออไปซะเฒ่าไปซะเฒ่านะ บัดไปแล้ว หมอบ่ทันได้มาซ้ำ
มันเปียกเหรอ
แต่เหลือโตนผัว จ่มให้เลา
<laughs> ก็บอกแล้วมันเปียก
อิหยัง
ฮะ เพิ่นเอานั่นไปปัก มองลุงใดมา มาดินไว้
บัด พอกลับมาแล้วสำนึกผิด เหี้ยโตนผัวเด้อหั้นน่ะ จ่มให้เขา
มีแต่ว่าสิบ่ทันบ่ทันข่อยบ่ทันแล้วบ่ทัน
จ่มให้เขา
เอา บ่ทันก็ไปนั่นตัวคือบ่โทรถามหมอก่อนมันคือบ่โทรถามคลินิกเขาก่อน
ไป ไปไปเฒ่าไปอาบน้ำไปซั้น เมียจ่มให้แล้วก็ได้
อืมไปไปนอนในเปลไป
บัดนี้ ไปหมอบ่มา สำนึกผิดเด้เมีย ขอโทษเด้อเฒ่า
เฮ็ดกับข้าวแล้วเนาะ
เว้าประชดผัวอีกติ
อืม ย่าน ยังกับเพิ่นว่า หมอมาสามโมง ออก ห้าโมงว่าซั่น ออกสิบเอ็ดโมงว่าซั่น
ผัวว่าอั่นฟ้าวไปติล่ะเฒ่าซั้น
เอ้าเพิ่นก็ฟ้าวไป
บัดนี้เว้าประชดผัว อั่น บ่เฮ็ดงานแล้วจั่งสิไป
อืม
ข้อยไปอาบน้ำก่อนเด้อ <laughs> ผัวก็ได้ ความซื่อ <laughs>
ข้อยก็จะไปอาบน้ำ มากินข้าว
ว่า ความซื่อของเรา <laughs>
<laughs>
ข่อยไปอาบน้ำจะเข้ากันแล้วเถอะ ไปพอเรายังอยู่ไปบอกว่าข่อยว่าประสดเลย
ไปแล้วพันบ่ได้เฮ็ดเลยกลับมาคือเขา
Mommy, mommy,
อืม เดี๋ยวบ่ทันนี่น่ะ
mommy, mommy,
โอ้
ยึดเลย
จ๋า
mommy,
จ๋า
จ๋า
mommy,
จ๋าเยอะ
mommy, mommy,
เยอะตวนอยู่ดอกพี่น้อง
I
พี่น้อง พี่น้องคอมเมนต์มาถามตาหน่อยว่าตาหน่อยให้ลูกเรียกเอ่อชื่อจะเรียกป๊าป๊าจะเรียกมามีก็ให้เรียกสักอย่างจะเรียกพ่อเรียกแม่ก็ให้เรียก ตาหน่อยบอกไว้เลยครับผมเพิ่นเอิ้นเอง ลางเที่ยตาหน่อยก็เว้านำเพิ่นแหม บ่บ่ได้บอกเอิ้นเด้มามีป๊าป๊านี่บ่ได้บอกเลยเนาะแม่
เพชรสอนเอิ้นพ่อเอิ้นแม่ซื่อๆพี่น้องเพชรบ่เคยสอนเอิ้นหม่ามี้ป๊าป๊า
อืม
daddy อิหยังเพชรบ่เคยสอนจักเทื่อ เพราะว่าเพชรถือว่าเพชรเป็นคนไทยเพชรสิให้ลูกเพชรเอิ้นพ่อเอิ้นแม่ แต่ว่าเพิ่นเพชรก็บ่รู้นะเพิ่นอาจสิเบิ่งในเอ่อโทรทัศน์ยามเพิ่นไปอั่นอ่า ไปนำตาหน่อยแท้
ศัพท์ภาษาอังกฤษน่ะแหม
เนี่ย
ที่เปิด
แล้วเพิ่นก็อาจสิจำเอาจั่งซี้แหมเพชรก็
อืม ตอนเพิ่นเอิ้นเที่ยแรก มามีมามีน่ะข่อยยังว่าข่อยยังบอกในคลิปเลย
อืม
อยู่ดีๆก็เอิ้น พี่น้องก็ว่าสงสัย เขาดูใน ทีวีหรือเปล่าตาหน่อย เออตาหน่อยก็คิดว่าแม่นล่ะครับมันน่ะ มันนี่พอเพิ่นเอิ้นเฮาสิบ่เฮาสิบ่ว่านำเพิ่นก็บ่แม่นแม่นบ่ล่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้สับสนดอก
เพิ่นติดปาก
อืม ตั้งแต่พ่อจ๋าแม่จ๋า
อืม
จำเมื่อกี้บ่เห็นแม่
ถ้า ถ้า ถ้ายามขี้อ้อนนี่พ่อจ๋า
อืม
แม่จ๋าเพิ่นสิถามหาโลด
ตื่นขึ้นยามมื้อเช้านี่พ่อจ๋าต้องต้องเอิ้นตาหน่อยก่อนเพราะว่าเพิ่นอยู่กับตาหน่อยนะ
โดนโดนเพิ่นจั่งสิเอิ้นหม่ามี้
อ้าวเห็นบ่แม่
Oh, wow, wow.
เพิ่นเข้าใจของเพิ่นแหมพี่น้องเพิ่นเข้าใจว่าเออพ่อแม่ หม่ามี้
ตกตก
แม่
จ๋า
แม่
จ๋า
พ่อ
จ๋าจ้า
นั่นเพิ่นก็เอิ้น
ปูมา
ลงมา
ว้า
ลงลงมาทางนี้
แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ซดน้ำก่อนแม่อิ่มแล้ว
แม่แม่
มาหาแม่มาหาแม่จ๋าลุกขึ้น
มามานั่งนี่
ลุกขึ้น
แม่
อ่า โอ้ยโอ้ย
อุ้ยนั่น
นั่นนั่น
นั่นบอกแล้ว เหยียบกระดูกเหยียบกระดูกไก่
ไปไปเขาลงไปนอนเถอะไป
เอากินข้าวอีก กิน ก็กินก็กิน
เดี๋ยวแม่ที่เอานอน
จะมาย่อง
ให้พ่อกวยแม่ที่ไปหาหมออีก
จะมาย่อง ให้แม่ เอาเอา
พ่อมื้อแลงผัดไข่ใส่นี่เด้อพ่อ
ใช่ยัง
ใส่บวบ
ไปล้างมือ
นี่นี่
ถ้ามือเลอะแล่นไปเลย
เอามาล้างมือ นี่นี่มาล้างมือมาล้างมือ
เดี๋ยวตาหน่อยก็สิเอาเพิ่น แม่เพิ่นสิไปเฮ็ดแขว อืม ใกล้เวลาแล้ว เขาจะออกจักโมงแล้วแม่
ห้าโมงแลงพุ่น
จองคิวไว้แล้วบ่
จองคิวแรกแต่ว่าบ่ายสามฮอดห้าโมงแลงอ่ะแน่นคิวเต็มเพราะว่าเด็กน้อยนักเรียนเลิกโรงเรียน ไปไปนอน
เอากินน้ำค่อยหมด
ไปไปนอนนอนอยู่แม่ที่เอานอนเดี๋ยวพ่ออีหลาอยู่กับพ่อเด้อแม่เอานอน
ไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ
มาเข้าไปนอนเข้ามาเดี๋ยวเอาแม่แม่มาลูกเอาแม่แม่มา หนูจ๋าเอาแม่แม่มาเลยลูก จ้ามา มาขออู้ โอ้โอ้ลูกแม่ หลับตาไว้ลูกหลับตาไว้ค่ะโอ้โอ้โอ้ นี่นะน้องมือนี่ ลมที่แห้งแข็ง
อ่า บ่ค่อยสมปานใดพี่น้อง
ไปกับขามันนิดหน่อยอดเอา ไปก่อนจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าตาหน่อย
สวัสดีครับ